ติดตามผลนะครับ ที่สวนของคุณธนิต เสียมไหม ตำบลคลองขนาน อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งแล้ว ใส่ปุ๋ย ปรับสภาพดิน แมกมาโกน และเติมปุ๋ย ยี่สิบแปด ยี่สิบ ครับ สภาพโดยทั่วไปนะครับ ใบมาเต็มหมดแล้ว ครับ แต่กิ่งก้าน เต็มหมดเลยครับ การแตกกิ่งก้านเริ่มดีขึ้น สวยงามมากครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ